สวัสดีค่ะ พี่เจเจ้าของร้าน imaim เปรมปรีกาแฟสดค่ะ วันนี้มีเมนูนมตราหมีปั่นมาฝากค่ะ แต่จะเป็นนมตราหมีรสไวท์มอลต์นะคะ เพราะว่าทำนมตราหมีกระป๋องเหลืองเอาไว้ให้ดูแล้วนะคะ อันนี้เป็นนมตราหมีรสไวท์มอลต์ก็จะเป็นสูตรที่ขายดีเหมือนกันค่ะ คนนิยมรับประทานรสนี้นะคะ ทำง่ายใช้วัตถุดิบนิดเดียว ใช้เวลาทำแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ
เรามาดูส่วนผสมกันค่ะ ประกอบด้วย นมตราหมีรสไวท์มอลต์หนึ่งกระป๋อง นมข้นหวาน หกสิบมิลลิลิตร และนมจืด สามสิบมิลลิลิตร สามอย่างเองค่ะ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่เทนมตราหมีรสไวท์มอลต์หนึ่งกระป๋องลงไปในแก้วนะคะ รสชาติที่ขายดีจะเป็นรสไวท์มอลต์กับกระป๋องสีเหลืองค่ะ เทลงไปในแก้วเลย หลังจากนั้นให้เรานำนมผสมมาค่ะ เทนมผสมลงไป เก้าสิบมิลลิลิตร ถ้าใครไม่ได้ผสมนมไว้ นมผสม เก้าสิบมิลลิลิตร เท่ากับนมข้นหวาน หกสิบมิลลิลิตร บวกนมจืด สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ วิธีทำนมผสมเก็บไว้ใช้อยู่ที่ อี พี แปดสิบเก้า สามารถดูย้อนหลังได้ค่ะ วิธีนี้จะทำให้เราชงเร็วขึ้นไม่ต้องตวงหลายรอบ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ คราวนี้เราก็จะได้น้ำนมสำหรับเตรียมปั่นแล้วค่ะ ให้เราเทนมตราหมีที่เราผสมได้นะคะ ลงในโถปั่นเลยค่ะ การเทน้ำลงไปก่อนจะช่วยถนอมโถปั่นให้ใช้งานได้มีอายุยาวคงทนมากขึ้นค่ะ ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วให้พูนแก้วเลยนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ใส่ผงเฟรปเป้ไปหนึ่งช้อนชาค่ะ การใส่ผงเฟรปเป้จะทำให้น้ำปั่นเนียนละเอียดเกาะกันมากขึ้น แต่ถ้าเราไม่มีไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นมตราหมีปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเทนมตราหมีปั่นที่เราปั่นได้ลงในแก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์ การเสิร์ฟน้ำปั่นให้ดูน่ารับประทานให้เราเทให้พูนแก้วเลยค่ะ เลยขอบปากแก้วขึ้นมาสูงๆ ลูกค้าจะชอบค่ะ สำหรับส่วนผสมต้นทุนราคาขายพี่เจวางไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เมื่อเทลงไปเรียบร้อยแล้วใช้ฝาโดมปิด พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ จงเตรียมพร้อมอยู่เสมอเมื่อมีโอกาสจงคว้าไว้และลงมือทำ สั่งซื้อหนังสือสูตรชงเครื่องดื่มได้ที่ ไลน์ แอท imaim ค่ะ ขอบคุณค่ะ